สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นะครับคุณครูกวางนะครับ ก็จะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำกันด้วยนะครับ เป็นกิจกรรมอันนี้นะ ศิลปะ นี่คุณครูก็มีกระดาษให้แบบนี้ไป เอ๊ะเป็นตัวอะไรนะเด็กๆ <laughs> เรามาดูกันดีกว่า ว่าวันนี้คุณกวางจะมาให้เด็กๆทำอะไรกัน ก่อนอื่นเลยเรามาระบายสีกันก่อนดีกว่านี่ระบายสีกันก่อนเลยเริ่มจากแกะออกมาเลยนะ เรามาระบายสีกันดีกว่า สีเขียวระบายเลย ระบายให้ทั่วเลยนะครับ ไม่ให้มีสีขาวเลยนะ ต่อไประบายให้ทั่วๆเลยนะครับ
ไม่กล้ากว่า
เสร็จแล้วนะครับนี่ขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเรามาพับกันต่อเลยนะครับเราพับตามกันเลยนะ ขั้นแรกนะครับนี่หันหน้ามาด้านสีขาวฝั่งนี้ก่อนนะครับเด็กๆ แล้วก็พับครึ่งพับครึ่งก่อนนะพับให้มันได้ครึ่งนึงเลย พับครึ่ง แล้วก็กางออกมานี่เราได้สองฝั่งแล้วใช่ไหมครับทีนี้กลับหมุนไปอีกด้านหนึ่งพับเหมือนเดิมพับครึ่งหนึ่งเหมือนเดิม พับให้ได้ครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมเลย ปึ๊บ พอได้แบบนี้แล้วเราจะได้ นี่เป็นตัวบวกแบบนี้เลยใช่ไหมครับเด็กๆทีนี้เหมือนเดิมเราหันมาด้านสีขาว พับมุมเข้าไปหาตรงกลางเลยนะครับ พับมุมเข้าไปหาตรงกลางทั้งสี่มุมเลย พับเข้าไป พับเข้าไปหาตรงกลางเลยนะครับ เมื่อพับหาตรงกลางเสร็จแล้วจะได้เป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้เรากลับหลังปึ๊บแบบนี้เหมือนเดิม ให้มาเป็นด้านสีขาวแล้วก็พับจับมุมเข้าไปตรงกลางเหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเด็กๆ ทั้งสี่มุมเลยนะ นี่ได้แบบนี้แล้ว เมื่อเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เห็นเป็นฟันสองข้างแล้วนี่ ให้เราพับตรงกลางปึ๊บ แล้วก็พับด้านนี้อีกครึ่งหนึ่งปึ๊บ แค่นี้เอง เสร็จแล้ว เอาเด็กๆนะครับ วิธีการใช้นะเล่นนะครับ ให้กางออกมา จะมีกระดาษข้างในแบบนี้ เอาให้เด็กๆเอานิ้วแหย่เข้าไป ตึ๊ด แหย่เข้าไป ข้างนี้เหมือนกัน เอานิ้วแหย่เข้าไป อ่ะ เมื่อเด็กๆพับเสร็จแล้ว ได้เป็นตัวอะไรกันนะครับ เก่งมาก จระเข้นั่นเอง เอ๊ะ จระเข้ภาษาอังกฤษอะไรนะ Alligator Alligator จระเข้ เก่งมากเลยครับ เมื่อเด็กๆทำกันเสร็จแล้ว ถ่ายรูปมาอวดคุณครูกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย